แล้ววันนี้นะคะหอมก็จะมารีวิวรถส่งมอบนะคะ Mazda 2 1.3C นะคะ รุ่น 5 ประตูสีดำ Jet Black ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์หอมนะคะ ที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทมาสด้ามิตรแท้ข้างบิ๊กซีสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้ววันนี้นะคะหอมก็จะมารีวิวรถส่งมอบนะคะ เรายืนอยู่กับเจ้า Mazda 2 1.3C นะคะ รุ่น 5 ประตูสีดำ Jet Black ค่ะ คันนี้นะคะเจ้าของก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ ออกรถกันง่าย ๆเลยค่ะ แค่คุณมีสลิปเงินเดือน รับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ รายได้เป็น 2.5 เท่าของค่างวดค่ะ ออกรถ 29,500 บาท ผ่อนเพียง 7,950 บาทแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออปชั่นเจ้าคันนี้ค่ะ ก็มาครบมาก ๆ เลยค่ะ กับราคาที่ประหยัดเพียง 599,000 บาทนะคะ มีให้เลือกถึงสีเลยค่ะ Mazda 2 แล้วก็มี 2 ดีไซน์ให้เลือกเลยค่ะ ทั้ง 4 ประตู แล้วก็รุ่น 5 ประตูราคาเท่ากันคุณลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะมากับไฟโปรเจคเตอร์นะคะแบบ LED ค่ะทำให้การมองเห็นด้านหน้านะคะ สว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็ก ค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็ก 15 นิ้วนะคะ ลวดลายสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับยางของดันลอปค่ะ แบบ Eco Sport ช่วยให้การขับขี่นะคะ ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีระบบปั่นน้ำฝนออโต้เลยค่ะ ฝนตกเร็วก็ไม่ต้องห่วง ฝนตกช้าก็ไม่ต้องห่วง เราไม่ต้องทำงานเลยนะคะ มันทำเองออโต้ไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านใต้ของกระจกค่ะ แล้วก็เป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ กุญแจนะคะจะเป็นระบบ Smart Keyless ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีกุญแจที่ตัวก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ก็จะมีปุ่มกดอยู่ที่เบ้ามือจับนะคะสองฝั่งประตูนะคะ แล้วก็จะมีแบบปุ่มกด Smart Energy ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของเราก็สำคัญมากๆค่ะ เป็นระบบความปลอดภัย ทั้งเป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ 4 จุดค่ะ แล้วก็กล้องขณะถอยหลังนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถอยหลังทุกครั้งก็จะมีเส้นกะระยะให้นะคะทำให้การถอยหลังง่าย แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยตรงนี้ควบคุมกันได้ง่าย เวลาที่เราขับขี่จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Air Auto เลยค่ะ เป็น วงกลมแอร์แยก 3 วงเลย แล้วก็หน้ามาพร้อมกับหน้าจอนะคะ สามารถสัมผัสได้ค่ะ หน้าจอ 7.7 นิ้วค่ะ แล้วก็ โหมดเกียร์นะคะ ก็มี 3 ระบบเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดา ออโต้ manual อีก 6 speed แล้วก็โหมดเกียร์แบบสปอร์ตนะคะ ไว้สำหรับสายซิ่ง หรือว่าคนที่ชอบขับรถเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้นะคะ หอมติดความเข้มให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็น 60 รอบคันเลยค่ะ มองจากด้านในนะคะ ก็จะมองเห็นชัดเจน ทัศนวิสัยก็โอเคกันเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยพอมองจากด้านนอกอะ แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ว่าใครเป็นคนขับขี่ อันนี้ก็เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจรถ Mazda อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 CX-3 CX-30 CX-5 CX-8 หรือว่าจะเป็น BT 50 นะคะ สามารถเข้ามาขอใบเสนอราคาดูส่วนลดของแถมกันที่โชว์รูม Mazda มิตรแท้ข้างบิ๊กซีกันได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะคุยกับน้องหอมส่วนตัวนะคะ ก็สามารถสแกนไลน์หรือว่าโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ Mazda มิตรแท้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ พวกเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร รอติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้น้องหอมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย